สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ตอนนี้คิมก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ แต่อยู่โซนบ้านมะนาวหวานนะคะ หลังที่คิมอยู่นะคะ ก็จะเป็นบ้านมะนาวหวานนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำลงเยอะมากเลยน้ำเขื่อนลงเยอะมากเลยค่ะนี่นะ พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่กลางเขื่อนป่าสักนั่นแหละนี่นะเขื่อนแต่โซนแถบบ้านมะนาวหวานนะคะ แถบนี้คิมก็อยู่แถบบ้านมะนาวหวานนะคะ นี่นะคะโหบรรยากาศดีมากเลยยามเย็นนะคะ นี่นะคะ น้ำลงมากๆนะคะ คิมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะฝั่งด้านนู้นนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวคิมจะซูมให้ดูนะคะ นู่นฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นอบตมะนาวหวานนะคะนู่นนะคะนู่นจะเป็นอบตมะนาวหวานนะคะ แล้วน้ำแห้งลงมามากเลย นึกสภาพสิตอนที่น้ำเต็มเขื่อนนะโอ้โหคิมก็จะอยู่อะไรแล้วน้ำคงมิดหัวไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ย นี่ตอนนี้น้ำลงแล้วครับ จึงแบบได้มาชมบรรยากาศได้ feel มากเลยนะสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นเขาพระนะคะนู่นฝั่งนู้นนะคะเดี๋ยวคิมจะให้ดู วัดเขาพระนะคะ นู่นวัดตรงนู้นจะเป็นวัดเขาพระนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ คิมลงมานี่เลยดูดิบรรยากาศของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ นี่น้ำแห้งลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีชาวบ้านหาปลากันนะคะขับเรือหาปลากันนะคะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานอย่างที่คิมเคย ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วครับเป็นสะพานเขาเรียกว่าสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักบ้านมะนาวหวานนะคะนู่นนะคะนู่น ด้านนู้นนะคะ นู่นนะคะนี่ ซึ่งเราจะได้เห็นนะคะ โหเป็นพื้นที่กว้างมากเลยอ่ะเพิ่งเคยมาครั้งแรกตอนน้ำแห้งเลยนะคะนี่เพิ่งเคยมานะคะ บรรยากาศดีมากเลย มีหอยด้วย นี่นะคะ หอยทรายเดี๋ยวคิมจะพาท่านผู้ชมดูทุกท่านมาค่ะนี่เนี่ยหอยทรายจะเป็นรูๆอย่างนี้นี่เนี่ย ให้เขาเรียกหอยกาบหรือหอยอะไรวะเนี่ย น้ำมันแห้งลงไปเนี่ย มันก็อยู่ตามรูอ่ะ เนี่ย ได้แล้วเนี่ย
อยู่ตามรูไงมา
นี่ไงเนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ย บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ มองหาพื้นที่ตกปลาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สามารถมาได้เลยนะคะ นี่มากางเต็นท์มาเอารถมาจอดได้เลยนะคะ นี่นะคะ มากางเต็นท์นอนชมบรรยากาศ ชิลๆนะคะ มาตกปลาก็ได้นะคะ นี่นะคะ หมายตกปลานี่นะคะคิมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนี่เรามาดูหมายตกปลากันแล้วค่ะนี่นะคะ แต่ว่าวันนี้คิมไม่ได้ตกนะคะ เพราะว่ามันเย็นแล้วก็เลยไม่ได้ตกนะคะ แต่พามาชมมาดูกันนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ มันจะมีหอยเยอะมากเลยนะคะ เพราะน้ำลงไปนะคะ เขาเรียกหอยอะไรนะ หอยทราย หอยทรายมันก็จะอยู่ตามทรายอย่างเงี้ย นี่นะคะคิมพามาชม พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศกันแล้วนะคะ พามาชมบรรยากาศเขื่อนป่าสัก ยามน้ำแห้งนะคะ น้ำลงไปเยอะนะคะ มันจะมี นี่นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกันนะคะ นี่ค่ะมาชมกันนะคะ นะครับบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ารับชมแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย